สวัสดีค่ะ นี่ก็คือการทำกระดาษสานะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะหนึ่งนายณรงค์ฤทธิ์รสหวันสองนายธนาโชติชมประเสริฐสามนางสาวสุปานีอ่อนทองหลาง และสี่นางสาวพัชรีพรเสียพรมค่ะ แล้วก็นี่ก็คืออุปกรณ์การทำนะคะ ก็จะมีกระดาษเหลือใช้ค่ะ แล้วก็ สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเฟรมนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทำกันนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็ฉีกกระดาษให้เป็นฝอยๆก่อนนะคะ พอฉีกกระดาษเป็นฝอยๆเสร็จ แล้วเราก็นำใส่เครื่องปั่นค่ะ
เดี๋ยวก็แบบน้องปล่อยแม่นะได้
นี่เราก็ฉีกนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะปั่นให้มันเยอะขึ้นนะคะ นี่ก็จะใส่น้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไป ใส่พอประมาณนะคะ ให้มันสมดุลกับกระดาษนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มการปั่นได้แล้วนะคะ
เสร็จแล้วก็จะมาใส่สีผสมอาหาร
แล้วก็จะมาใส่สีผสมอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะใส่สีผสมอาหารตามที่เราต้องการได้ค่ะ เราก็จะปั่นอีกรอบนึงนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่เฟรมกันนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเทใส่เฟรมกันค่ะ การที่จะทำให้กระดาษสามันเป็น นี่นะคะ
เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยมตามเฟรม